สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์นันธิยา รหัส 493 พยากรณ์ดวงชะตาของคุณด้วยวิชาเลข 7 ตัว ของอาจารย์นภา วรบุตร และไพ่ยิปซีค่ะ ทุกคำถามทุกปัญหาของคุณที่ถามมา เรามีคำตอบให้คุณทุกคำถามอย่างกระจ่างแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การงาน ความรัก โชคลาภ หรือเรื่องอื่นๆ หรือคุณต้องการให้อาจารย์นันหาฤกษ์ยาม แต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้าน ออกรถ คลอดบุตร เรามีคำตอบให้คุณทุกคำถามที่คุณถามมาค่ะ เชิญมาใช้บริการพยากรณ์ดวงชะตากับเรา โทร 1900-111-084 ตามด้วยรหัสอาจารย์นันธิยา 493